ลูกพีชยักษ์ผจญโลก บทที่เจ็ด ระหว่างที่ตะขาบกำลังร้องรำทำเพลงกระโดดไปรอบๆลูกพีชด้านบนอยู่นั่นเองมันก็เผลอไปกระโดดอยู่ใกล้ๆริมลูกพีชเสียจนเสียหลักหงายหลังลงไป มันพยายามเลี้ยงตัวอย่างน่าหวาดเสียวแต่ก็ไม่สำเร็จ และก่อนที่ใครจะทันวิ่งไปคว้ามันไว้ได้ทันนั่นเองมันก็ตกลงไปข้างล่างพร้อมกับร้องจ้าขึ้นมา ทุกคนปลาดไปชะโงกดูก็แลเห็นตะขาบร่วงลงไปข้างล่างต่ำลงต่ำลงจนในที่สุดก็ลับสายตาไป หนอนไหม เจมตะโกนสุดเสียง เร็วปั่นใยเข้าเร็ว หนอนไหมถอนหายใจเฮือกยาวเพราะมันยังเหนื่อยจากการปั่นใยเพื่อจับนกนางนวลอยู่ แต่มันก็ทำตามที่เจมบอก ฉันจะลงไปช่วยเขาเอง เจมบอกพลางคว้าเส้นใยที่ตัวไหมปั่นขึ้นแล้วเอาผูกเข้ากับเอวของเขา ทุกคนจับตัวไหมเอาไว้ให้มั่นจะได้ช่วยฉุดเอาไว้ไม่ให้ร่วงตามฉันลงไปและพอพวกเธอรู้สึกว่าเส้นไหมถูกกระตุกสามครั้งแล้วก็รีบดึงฉันขึ้นมาเลยนะ เจมกระโดดลงไปตามตะขาบเขาหล่นลงไปข้างล่างต่ำลงต่ำลงทุกที ขณะเดียวกับที่หนอนไหมก็รีบปั่นใยอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ทันการ นี่เราถ้าจะไม่เจอหน้าทั้งสองคนนั่นอีกแล้วล่ะ แม่แมลงเต่าทองอุทาน กลุ้มใจจัง เรากำลังมีความสุขกันอยู่แท้ๆเชียว แม่แมงมุมสาวหิ่งห้อยและแม่แมลงเต่าทองต่างก็ร้องไห้กันกระจองงองแง รวมทั้งหนอนไหมด้วย <laughs> จะไม่ห่วงเจ้าตะขาบเลยสักนิด ไส้เดือนว่าพลางสะอื้น <laughs> แต่ฉันเป็นห่วงเจมเขาจริงๆแล้วตั๊กแตนก็เริ่มเล่นเพลงเศร้าอย่างแช่มช้า เมื่อเล่นจบทุกคนก็พากันร้องไห้เสียยกใหญ่ ทันใดก็มีแรงกระตุกสามครั้งจากเส้นไหม เอาดึงดึง ตั๊กแตนร้องตะโกนทุกคนมาช่วยกันดึงให้เต็มแรงเลยนะ เส้นไหมเส้นนั้นยาวสักพันเมตรเห็นจะได้ แต่ทุกคนก็ช่วยกันออกแรงดึงอย่างขมีขมัน และในที่สุดทางริมข้างหนึ่งของลูกพีช เจมซึ่งตัวเปียกโชกก็โผล่หัวขึ้นมาโดยมีตะขาบกอดเขาแน่น มันใช้ขาทั้งสี่สิบสองขาของมันกอดรัดตัวเขาเอาไว้ เขาช่วยชีวิตฉันไว้ได้ ตะขาบประกาศ เขาว่ายน้ำกลางมหาสมุทรตามหาจนเจอฉัน พ่อหนูน้อย ตั๊กแตนตบบ่าเจมอย่างรักใคร่ ยินดีด้วยนะ รองเท้าของฉัน รองเท้าของฉัน ตะขาบร้องเสียงหลง ดูสิน้ำทะเลทำเอารองเท้าของฉันเสียหมดเลย เงียบเถอะนะ ไส้เดือนเอ็ด ตัวเองรอดมาได้กับบุญแล้วล่ะ นี่เรายังลอยสูงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า เจมถาม ใช่แล้ว ตั๊กแตนตอบ กำลังจะค่ำแล้วล่ะ ใกล้จะถึงเวลากลางคืนแล้ว เราลงไปอยู่ข้างล่างกันเถอะไว้ให้พรุ่งนี้อากาศอุ่นหน่อยแล้วค่อยขึ้นมาใหม่ แม่แมงมุมแนะนำ อย่าเลย ตั๊กแตนท้วง ฉันว่าอยู่กันบนนี้น่ะดีแล้ว เราควรจะคอยเฝ้าดูอยู่ข้างบนนี้แหละทั้งคืนจะได้ปลอดภัยกว่า เพราะว่าหากเกิดอะไรขึ้นเราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทียังไงล่ะ เจมส์เฮนรี่พอตเตอร์กับพรรคพวกของเขาต่างก็ขดตัวอยู่ใกล้ๆกันบนลูกพีช เมื่อความมืดเริ่มโรยตัวลงมา เมฆก้อนโตและดูน่ากลัวกระจัดกระจายอยู่โดยรอบ ค่ำลงค่ำลงทุกที พระจันทร์สีซีดๆเกือบเต็มดวงโผล่ขึ้นมาสาดสีจางๆไปทั่วบริเวณ ลูกพีชก็คงลอยเอื่อยๆต่อไป ภาพนกนางนวลหลายร้อยตัวถูกเทียมไว้ด้วยใยไหมสะท้อนเป็นประกายอยู่กับแสงจันทร์และดูสวยงามอย่างประหลาด ความเงียบแผ่คลุมไปทั่วการเดินทาง โดยลูกพีชนี้ต่างจากการเดินทางบนเครื่องบินโดยสิ้นเชิง เพราะเครื่องบินนั้นส่งเสียงดังลั่นไปทั่วท้องฟ้าและสิ่งใดก็ตามที่แอบแฝงอยู่บนก้อนเมฆต่างก็ตกใจและหลบหน้าไปหมด นั่นเป็นผลว่าทำไมผู้ที่เดินทางโดยเครื่องบินจึงไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรบนท้องฟ้าเลย แต่สำหรับลูกพีชนั้นใช่แล้วสำหรับลูกพีชลูกนี้มันเดินทางอย่างเงียบกริบไม่มีเสียงกระโตกกระตากเลย และมีหลายครั้งหลายหนทีเดียวที่เจมส์กับเพื่อนๆของเขาได้เห็นอะไรประหลาดประหลาดอย่างที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน อย่างเช่นครั้งหนึ่งเมื่อลูกพีชลอยผ่านก้อนเมฆก้อนใหญ่ ทุกคนก็ได้เห็นสิ่งประหลาดสิ่งหนึ่งยืนอยู่เหนือก้อนเมฆเป็นหมู่ รูปร่างสูงกว่าคนธรรมดาสองเท่า และดูเลือนๆมองเห็นยากเพราะมีสีขาวคล้ายกับสีเมฆ แต่เมื่อลูกพีชลอยเข้าไปใกล้ ทั้งหมดก็ได้เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิต มีรูปร่างสูงบางเบาสีขาวขาวเหมือนกับทำด้วยสำลี มีผมบางๆสีขาวด้วย ว้าย แม่แมลงเต่าทองสาวร้องฉันกลัวจัง เงียบๆสิจ๊ะ เสียงเจมกระซิบอยู่เบื้องหลัง อย่าปล่อยให้พวกนั้นได้ยินเสียงเราฉันว่าพวกนี้ต้องเป็นมนุษย์เมฆแน่ๆเลย มนุษย์เมฆเหรอมนุษย์เมฆเหรอมนุษย์เมฆเหรอ ทุกคนพึมพำพลางเบียดตัวเข้าหากัน ตายละ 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 ฉันดีใจจังที่ตาฉันบอดไม่ต้องมองเห็นพวกนั้น ไส้เดือนว่า ไม่งั้นฉันคงต้องร้องแน่ๆเลย ฉันหวังว่าพวกนั้นคงไม่หันมาเห็นเราเข้านะ แม่แมงมุมเสียงสั่น เธอคิดว่าพวกนั้นจะกินเราไหม ไส้เดือนถาม มันจะกินเธอนะสิ ตะขาบว่าพลางยิ้มกว้าง พวกนั้นจะต้องตัดเธอเป็นชิ้นๆเหมือนตัดไส้กรอกแล้วก็หั่นเธอเป็นชิ้นบางๆเอาเข้าปากเลยเชียวละ ไส้เดือนที่น่าสงสารตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว พวกนั้นทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ตั๊กแตนเอ่ยขึ้น ไม่รู้เหมือนกัน เจมกระซิบตอบคอยดูกันต่อไปดีกว่า พวกมนุษย์เมฆยืนจับกลุ่มกันและกำลังใช้มือทำท่าแปลกๆแรกทีเดียวก็เอื้อมมือไปกำก้อนเมฆเอาไว้กำหนึ่ง แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลม เสร็จแล้วก็โยนก้อนกลมนั้นไว้ทางหนึ่งแล้วก็เริ่มหันมาปั้นก้อนต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบ กองก้อนเมฆกลมๆกองนั้นโตขึ้นทุกทีทุกที จนในที่สุดก็กองโตสุมอยู่จนบรรทุกได้เต็มรถบรรทุกขนาดใหญ่ เจ้าพวกนั้นบ้าแน่ๆเลย ตะขาบร้องไม่เห็นจะน่ากลัวที่ตรงไหนเลย เงียบเถอะเจ้าจอมยุ่ง ไส้เดือนเอ็ด เมื่อเดี๋ยวมันหันมาเห็นก็จะจับเรากินเสียเท่านั้นเอง แต่พวกมนุษย์เมฆกำลังยุ่งจนไม่ทันสังเกตว่ามีลูกพีชยักษ์กำลังลอยผ่านไปทางเบื้องหลังพวกตน และพวกเราที่อยู่บนลูกพีชก็ได้เห็นมนุษย์เมฆตนหนึ่งยื่นมือขึ้นแล้วตะโกนลั่น เอาล่ะพรรคพวกแค่นั้นพอแล้วไปเอาพลั่วมาได้ แล้วพวกมนุษย์เมฆอื่นๆต่างก็ส่งเสียงเอ็ดตโรด้วยความดีใจ กระโดดขึ้นกระโดดลงพลางโบกไม้โบกมืออยู่ไปมา เสร็จแล้วก็รีบหยิบพลั่วอันมหึมาขึ้น แล้ววิ่งตรงไปที่กองเมฆก้อนๆตักเอาบรรดาก้อนเมฆเหล่านั้นเทลงไปข้างล่างขณะที่ร้องขึ้นพร้อมๆกัน เทลงไปเทลงไปทั้งลูกเห็บทั้งหิมะแหละเนาะหนาวเหน็บและจามสั่นให้มันสั่งน้ำมูกกันเสียให้พอ นั่นมันลูกเห็บนี่ เจมกระซิบด้วยความตื่นเต้น พวกนั้นทำลูกเห็บกันเสร็จแล้วก็โกยลงไปใส่คนข้างล่าง ลูกเห็บอะไรกัน ตะขาบร้องเลวไหลตอนนี้มันฤดูร้อนนะเรามีลูกเห็บในฤดูร้อนกันที่ไหนเล่า สงสัยพวกนั้นซ้อมมือไว้สำหรับหน้าหนาวนะ เจมว่า ฉันไม่เชื่อหรอก ตะขาบแผดเสียง คนอื่นๆเอ็ดตะขาบ ตะขาบเบาๆหน่อยอย่าเสียงดังไป เจมพูดแผ่วเบา ตะขาบหัวเราะลั่น <laughs> เจ้าโง่พวกนั้นมันไม่ได้ยินหรอกนะ มันร้อง พวกนั้นน่ะหูหนวกหรอกนะจะบอกให้คอยดู และไม่ทันที่ใครจะห้ามได้มันก็จัดแจงป้องปากแล้วตะโกนสุดเสียง เฮ้เจ้าบกนั้นน่ะทำอะไรกันอยู่เหรอทำอะไรกันอยู่น่ะไหนบอกมาหน่อยสิ ได้ผลทันตาทีเดียวพวกมนุษย์เมฆสะดุ้งโหยงราวกับถูกผึ้งต่อยเข้าเต็มเปา และเมื่อพวกมันเห็นลูกพีชยักษ์ลอยอยู่ไม่ไกลนักก็ร้องเสียงหลงออกมาด้วยความประหลาดใจและทิ้งพลั่วลงทันที เสร็จแล้วก็ต่างยืนนิ่งจ้องดูลูกพีชยักษ์ตาไม่กระพริบ พวกที่อยู่บนลูกพีชนอกจากตะขาบต่างก็ตัวเย็นเฉียบด้วยความกลัวจ้องเป๋งไปที่มนุษย์เมฆรอคอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เจ้าโง่ทำยุ่งอีกแล้วล่ะสิ ไส้เดือนเอ็ดตะขาบ ฉันไม่เห็นจะกลัวพวกนั้นเลย ตะขาบตะโกน และเพื่อแสดงให้เห็นจริงมันก็จัดแจงลุกขึ้นยืนเต้นรำไปรอบๆแถมยังทำหน้าลิงล้อเลียนพวกมนุษย์เมฆเสียอีกด้วย เห็นได้ชัดว่าพวกมนุษย์เมฆโมโหขึ้นมาทันที พวกนั้นลุกพรวดพราดกันขึ้นมาคว้าเอาลูกเห็บขึ้นมาเต็มกำแล้วก็วิ่งบนก้อนเมฆมาจนสุดก้อนขว้างก้อนลูกเห็บมาใส่พวกที่อยู่บนลูกพีชอย่างไม่ยั้ง ระวังให้ดีนะ เจมร้องเตือน หมอบลงเร็วทุกคน เคราะห์ยังดีที่ทุกคนหลบได้ทันเพราะลูกเห็บก้อนใหญ่ๆนั้นทำอันตรายเราได้มากพอๆกับก้อนหินทีเดียว และพวกนั้นก็ขว้างมาอย่างสุดกำลังเสียด้วย ลูกเห็บไม่รู้ว่ากี่ลูกต่อกี่ลูกถูกขว้างมาที่ลูกพีชผ่านเจมไปดังหวือหวือแล้วฝังตัวเข้าไปในลูกพีชดังพลักพลักเป็นระยะระยะ บางทีก็ไปถูกเอาหลังแข็งๆของแม่แมลงเต่าทองแล้วกระดอนออกมาเพราะหล่อนหมอบลงกับพื้นได้ไม่ราบเท่าคนอื่น บางลูกก็ขว้างมาถูกจมูกและถูกตามตัวตะขาบด้วย โอ๊ยเจ็บ ตะขาบร้อง เลิกสักทีเถอะ แต่มนุษย์เมฆไม่แสดงทีท่าว่าจะยอมเลิก เจมและเห็นพวกนั้นวิ่งกลับไปกลับมาอยู่บนก้อนเมฆเหมือนผีตัวขาวๆผอมๆมนุษย์เมฆวิ่งไปคว้าลูกเห็บมาจากกองแล้วก็วิ่งกลับมาขว้างเห็บใส่ลูกพีชยักษ์ และเมื่อลูกเห็บกองนั้นหมดไปพวกนั้นก็คว้าเอาก้อนเมฆมาปั้นเป็นลูกเห็บที่ตามใจชอบ แถมยังทำลูกใหญ่ขึ้นด้วย บางลูกโตเท่ากับลูกปืนใหญ่ก็ยังมี เอาเร็วเข้าเจมร้องรีบลงไปในโพรงกันเถอะเราไม่งั้นมีหวังเสร็จกันแน่ๆเลย ทุกคนรีบกลูกันไปที่ปากโพรงและครึ่งนาทีหลังจากนั้นต่างก็ลงมาอยู่ในห้องข้างล่างกันอย่างปลอดภัยแต่ก็ยังไม่วายตัวสั่นขณะได้ยินเสียงลูกเห็บกระทบผิวลูกพีชดังตุบ ตุบอยู่ไม่ขาดระยะ โอ้ยเจ็บไปทั้งตัวเลย ตะขาบครวญคราง ก็สมน้ำหน้าแล้วนี่ ไส้เดือนว่าให้ ใครช่วยดูให้หน่อยได้ไหมจ๊ะว่ากระดองหลังฉันแตกหรือเปล่า เปิดไฟหน่อยสิตะกแตนเฒ่าเอ่ยขึ้น เปิดไม่ได้แล้ว แม่หิ่งห้อยโอดครวญ พวกนั้นทำหลอดไฟฉันแตก งั้นก็เปลี่ยนใหม่ซะสิ ตะขาบว่า เงียบๆสักประเดี๋ยวสิ เจมเอ็ด ลองฟังดูสิฉันว่าพวกนั้นเลิกขว้างเราแล้วนะ ทุกคนหยุดพูดแล้วคอยฟัง เสียงข้างนอกสงบลงแล้วไม่มีเสียงลูกเห็บกระทบผิวลูกพีชอีกต่อไป เราผ่านพวกมันมาแล้วล่ะ นกนางนวลคงพาเราพ้นพวกนั้นแล้วล่ะ ชัยโยขึ้นไปดูขึ้นบนกันเถอะ เจมนำหน้าขึ้นไป ทุกคนค่อยๆไต่ขึ้นไปตามโพรงด้วยความระมัดระวัง เจมยื่นหัวออกไปนอกปากโพรงแล้วมองไปรอบๆปลอดภัยแล้วล่ะ เขาร้อง ฉันมองไม่เห็นพวกนั้นแล้วล่ะพวกเรา เมื่อทุกตัวได้ยินดังนั้นต่างก็ถอนใจขึ้นพร้อมกันอย่างโล่งอก นักเดินทางบนลูกพีชต่างค่อยๆขึ้นมาบนลูกพีชทีละคนแล้วเหลียวมองไปรอบๆแสงจันทร์ยังนวลกระจ่างเหมือนเช่นเคย มีเมฆใหญ่กระจัดกระจายไปโดยรอบ แต่มองไม่เห็นมนุษย์เมฆแล้ว ลูกพีชรั่วแล้วล่ะ ตั๊กแตนตะโกนพลางชะโงกลงไปมองข้างๆลูกพีช มีรูพุนเต็มไปหมดเลย น้ำลูกพีชไหลลงไปใหญ่แล้วล่ะ แย่แล้ว ไส้เดือนร้องถ้าลูกพีชรั่วแล้วก็เรามีหวังพังล่ะ อย่าบ้าไปหน่อยเลยนะ ตะขาบบอกเราไม่ได้อยู่ในน้ำสักหน่อย อุ๊ยดูนู่นแน่ แม่เต่าทองสาวร้องขึ้น ดูตรงนั้นสิ ทุกคนต่างก็เหลียวไปมอง ไกลออกไปข้างหน้าโน้น ทุกคนต่างก็เห็นภาพประหลาดปรากฏต่อสายตา มีอะไรบางอย่างเป็นรูปโค้งขนาดใหญ่พาดจากท้องฟ้าข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่ง ปลายทั้งสองข้างตั้งอยู่บนก้อนเมฆแบนๆขนาดใหญ่เท่ากับทะเลทรายเห็นจะได้ นั่นมันอะไรกันนะ เจมเอ่ยปาก สะพานนะสิ สงสัยจะเป็นห่วงผ่าครึ่งละมั้ง ถ้าจะเป็นเกือกม้ากลับหัวสักก็ไม่รู้ ถ้าฉันพูดผิดแล้วก็บอกด้วยนะ ตะขาบพึมพำใบหน้าซีดขาว แต่ไอ้ที่เราเห็นนั่นน่ะมันพวกมนุษย์เมฆกำลังข้ามสะพานมาหรือเปล่า ทุกคนเงียบกริบ ลูกพีชลอยเข้าไปใกล้ทุกทีทุกที ใช่พวกมนุษย์เมฆจริงๆนั่นแหละ มีเป็นร้อยเลยมีตั้งพันนั่นแน่ เป็นล้านเลยล่ะ โอ้ยไม่อยากฟัง ไส้เดือนแผดเสียง จับฉันไปเป็นเหยื่อล่อปลาซะยังดีกว่าให้เจอพวกบ้านั่นอีก ถึงว่าจับฉันไปทอดเป็นๆให้พวกเม็กซิกันกินซะยังดีกว่า ตั๊กแตนว่า เงียบๆกันหน่อยเถอะ เจมขอร้อง ทุกชีวิตเบียดตัวกันเป็นกระจุกอยู่ข้างบนลูกพีชพลางจ้องไปที่มนุษย์เมฆ ก้อนเมฆทุกก้อนเต็มไปด้วยพวกนั้น แล้วก็ยังมีอีกหลายตนไต่ขึ้นมาตามรูปโค้งนั้น แต่เจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันล่ะ แม่เต่าทองสาวร้องขึ้น และพวกนั้นมันทำอะไรของมันน่ะ ฉันไม่สนใจหรอกว่ามันจะทำอะไร ตะขาบว่าพลางคานต้วมเตี้ยมไปที่ปากโพรง ฉันไม่ยอมอยู่ข้างบนนี้หรอก ไปละ แต่คนอื่นๆไม่เคลื่อนไหวเลย อาจจะเป็นเพราะความกลัวหรือความตื่นตะลึงก็ไม่มีใครจะรู้ได้ เธอรู้อะไรไหม เจมส์กระซิบ อะไรเหรอ อะไร อะไรเหรอ อะไรเหรอ ทุกคนรีบถาม เจ้าโค้งยักษ์นั่นนะฉันว่าพวกนั้นกำลังทาสีมันอยู่นะเห็นไหมมีกระป๋องสีกับแปรงทาสีอันเบิ่มเลยดูสิ ถูกของเจมเมื่อเข้ามาใกล้ๆทุกคนก็เห็นว่าพวกมนุษย์เมฆกำลังทำอะไร ทุกตนต่างก็ถือแปรงไว้ในมือคนละอัน แล้วก็ป้ายสีลงไปบนรูปโค้งนั้นอย่างรวดเร็ว และภายในเพียงไม่กี่นาทีรูปโค้งนั้นก็มีสีสันตระการตาด้วยสีแดงสีครามสีน้ำเงินสีเขียวและสีเหลือง เฮ้ยนั่นมันรุ้งนี่นะ ทุกคนพูดออกมาพร้อมกัน พวกนั้นทำรุ้งใช่รุ้งจริงๆด้วยใช่แล้วล่ะนั่นน่ะรุ้งนะ สวยจังเลย ดูสีต่างๆของมันสิ ตะขาบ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 จ้า ทุกคนตะโกนเรียก ขึ้นมาดูอะไรเร็วขึ้นมาดูเร็วๆเข้าตะขาบขึ้นมาเร็วเจ้าตะขาบ ทุกคนตื่นตาตื่นใจเสียจนลืมลดเสียงลงเหมือนเคย ตะขาบโผล่หัวออกมาจากปากโพรง เออแฮะ มันร้องฉันเคยอยากรู้มานานแล้วว่าลุงมันมาจากไหนกัน เอ๊ะนั่นเอาเชือกมาทำไมพวกนั้นพวกนั้นเอาเชือกมาทำไมกันน่ะ โอ้โหพวกนั้นกำลังจะหย่อนลุงลงไปข้างล่างแล้วล่ะ เจมร้อง นั่นไงพวกนั้นค่อยๆหย่อนลุงลงไปแล้ว แล้วจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะ ตะขาบว่า นอกจากฉันจะผิดอย่างแรงเท่านั้น ฉันว่าพวกเราจะต้องเข้าไปชนมันอย่างจังเลยล่ะ จริงด้วย ตั๊กแตนเฒ่าร้องขึ้น ตั๊กแตนเฒ่าร้องขึ้น รุ้งลงไปห้อยอยู่ในอากาศต่ำกว่าเมฆลงมาเล็กน้อย และลูกพีชก็ลอยอยู่ในระดับนั้นพอดี และกำลังมุ่งหน้าตรงไปยังทางสายรุ้งนั้นด้วยความเร็วพอสมควร พวกเราเสร็จแน่แล้ว แม่แมงมุมสาวครวญคราง จบเห่กันแน่ๆเลย ฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะไหนใครบอกหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไส้เดือนถาม เราคงไม่ไปชนมันเข้าหรอกนะ แมลงเต่าทองสาวตะโกนขึ้นมา ไม่มีทางหรอก ชนแน่ๆฉันว่าไม่ชนหรอก แต่ฉันว่าชนแน่ โอ้ยตายละ ทุกคนยึดเอาไว้ให้มั่น เจมตะโกนบอก แล้วทันใดก็มีเสียงตู้มเมื่อลูกพีชชนเข้ากับส่วนบนของสายรุ้ง แล้วก็มีเสียงแตกดังเปรี้ยงขณะที่สายรุ้งแตกออกจากกันเป็นสองเสียง เหตุการณ์ต่อจากนั้นวุ่นวายสับสนเป็นอันมาก เนื่องจากเส้นเชือกที่มนุษย์เมฆใช้หย่อนสายรุ้งลงไปนั้นเกิดไปพันเข้ากับเส้นใยไหมที่เทียมนกนางนวลเข้ากับลูกพีช ทีนี้ลูกพีชก็เลยลอยไปไหนไม่ได้ พวกนักเดินทางทั้งหลายบนลูกพีชก็เลยตื่นตระหนกกันใหญ่ เมื่อเจมมองขึ้นไปข้างบนก็ได้เห็นดวงหน้านับพันของมนุษย์เมฆมองลงมาที่พวกเขาอย่างโกรธแค้น ใบหน้าเหล่านั้นมองดูแทบไม่เป็นรูปร่างเพราะมีผมยาวปกคลุมอยู่เต็มไปหมด ใบหน้าเหล่านั้นไม่มีจมูกไม่มีปากไม่มีหูไม่มีคางมีแต่ดวงตากลมบล็อกอยู่ทุกหน้า แล้วก็เกิดเหตุการณ์น่ากลัวเกินความคาดหมายขึ้น เพราะมนุษย์เมฆตนหนึ่ง ร่างสูงใหญ่สักราวสิบสี่ฟุตเห็นจะได้ ลุกขึ้นยืนแล้วกระโดดจากก้อนเมฆมาเกาะใยไหมเหนือลูกพีช แรกทีเดียวก็ยังเกาะไม่ได้ ร่างนั้นลอยคว้างอยู่กลางอากาศสักครู่พยายามจะไขว่คว้าเอาเส้นใยที่ใกล้ที่สุดเอาไว้ ในที่สุดก็เกาะเอาไว้ได้เส้นหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆไต่ตามเส้นใยลงมาข้างล่าง ว้ายช่วยด้วยแย่แล้ว แม่เต่าทองสาวร้อง มันจะลงมากินแล้วแล้วล่ะ ตั๊กแตนร้องบ้าง กระโดดหนีกันเถอะพวกเรา ถ้างั้นให้กินไส้เดือนก่อนก็แล้วกัน ตะขาบร้องตะโกน มากินฉันจะไม่มีประโยชน์อะไรฉันมันก้างเต็มไปหมด ตะขาบ เจมร้องเร็วเข้ากัดเส้นไหมเร็วเส้นที่มันไต่ลงมานั่นแหละ ตะขาบรีบวิ่งรีไปที่ขั้วลูกพีชแล้วออกแรงกัดเส้นไหมอย่างไม่คิดชีวิต ทันใดนั้น นกนางนวลตัวหนึ่งที่อยู่ข้างบนก็ดูเหมือนจะบินแตกฝูงออกไป โดยมีเส้นใยไหมติดไปด้วย และที่ปลายเส้นไหมนั่นเองก็มีมนุษย์เมฆเกาะติดอยู่พร้อมทั้งตะโกนแช่งด่าด้วยความโกรธไปตลอดทาง มนุษย์เมฆลอยสูงขึ้นสูงขึ้นทุกที และเห็นเป็นเงาอยู่ใต้แสงจันทร์สีเงินยวง เจมส์แงนหน้าขึ้นไปมอง โอ้โหมนุษย์เมฆนี่คงแทบจะไม่มีน้ำหนักเอาเลยนะ นกนางนวลตัวเดียวก็พาลอยลิ้วไปได้อย่างนั้น สงสัยจะมีแต่ผมกับไอน้ำเท่านั้นเองแหละ พวกมนุษย์เมฆตนอื่นๆตื่นตะลึงที่ได้เห็นเพื่อนของตัวต้องมีอันเป็นไปเช่นนั้น ก็เลยปล่อยเชือกที่แขวนสายรุ้งอยู่ทำให้สายรุ้งตกลงไปข้างล่างพร้อมกันทั้งสองข้าง และทำให้เชือกที่พันยุ่งเหยิงกับเส้นไหมหลุดออกจากกัน ลูกพีชก็เลยกลายเป็นอิสระและลอยออกไปจากก้อนเมฆได้ แต่อันตรายก็ยังไม่หมดไป เพราะพวกมนุษย์เมฆที่ยังโกรธแค้นอยู่พากันกระโดดข้ามมายังก้อนเมฆหนึ่งไปยังอีกก้อนเมฆหนึ่งแล้ววิ่งไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด พร้อมทั้งขว้างปาโดยวัตถุยังตามแต่จะหาได้นับตั้งแต่กระป๋องสีแปรงทาสีบันไดม้านั่งไข่เน่าหนูตายและทุกอย่างเท่าที่พวกนี้จะหยิบฉวยมาได้ มนุษย์เมฆตนหนึ่งอุตส่าห์เล็งอย่างแม่นยำแล้วขว้างกระป๋องสีม่วงสีหกลงมาใส่ตะขาบทั้งตัว ตะขาบร้องเอตโลดังลั่น แย่แล้วขาของฉัน มันร้องมันติดกันยุ่งตุงดังไปหมดเลยเดินไม่ได้แล้วล่ะตาของฉันก็ลืมไม่ขึ้นรองเท้าก็พังหมดเลย แต่คนอื่นๆก็มัวแต่หลบของที่มนุษย์เมฆขว้างมาใส่กันให้วุ่นวายไปหมดไม่มีเวลาจะมาสนใจตะขาบได้ สีจะแห้งหมดแล้วตะขาบคล่ำครวญมันจะแข็งตัวกันหมดแล้วฉันขยับขาไม่ได้เลยเคลื่อนไหวก็ไม่ได้ แต่เธอก็ยังอ้าปากไหวนี่นะ ไส้เดือนว่าน่าเสียดายจัง เจมส์ ตะขาบร้องเรียกช่วยฉันหน่อยเถอะล้างสีออกไปหรือว่าขูดมันออกก็ได้แล้วก็เถอะ